เพื่อนๆวันนี้จะพามาชมธนบัตรประเทศไต้หวันนะครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็นฉบับ 100 ดอลลาร์หยวนไต้หวัน อันนี้คือภาพรวมๆนะครับ ด้านหน้า ประเทศไต้หวันอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะครับมาดูที่ประเทศไทยก่อน ตรงกลางนี่ครับ ประเทศไทย แล้วประเทศไต้หวันอยู่ตรงไหนนะครับ ลากมาทางทิศตะวันออกนะครับ ก็จะเจอหมู่เกาะนี้ครับ ฟิลิปปินส์ไต้หวันอยู่นี่นะครับ เหนือฟิลิปปินส์ไต้หวัน ประเทศไทย ถ้าบินก็ประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่ง ถ้านั่งเครื่องบินไป นี่คือประเทศไต้หวัน เมืองหลวงของเขาก็คือไทเปนะครับ ตอนนี้ก็มาดูรายละเอียดของด้านหน้าของธนบัตรกันนะครับ ฉบับนี้ 100 ดอลลาร์หยวนนะครับ ขนาดที่ถืออยู่ อันนี้นะครับ จะเท่ากับของแบงค์100 บาทของเราไหม เดี๋ยวไปดูนะครับ สีเหมือนกันเป็นสีแดงนะครับ ด้านหน้าที่เราเห็นบุคคลท่านนี้อยู่ ท่านนี้คือดร.ซุนยัตเซนนะครับ ดร.ซุนยัตเซนเป็นนักประชาธิปไตยและนักปฏิวัติผู้ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นบิดาของชาติในสาธารณรัฐจีน และเป็นผู้บุกเบิกการปฏิวัติประชาธิปไตย อันนี้ตามที่สืบค้นมานะครับ ดร.ซุนยัตเซน มาดูกันต่อครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ มุมซ้ายมือบน มีตัวเลขระบุไว้นะครับ 100 เป็นสีออกเข้มนะครับ เป็นแดงเข้ม และด้านล่างก็จะเป็นเลขหมวดนะครับ ก็เป็น WD 620668 LY ข้างล่างกลมๆนั้นเป็นสัญลักษณ์เหมือนเป็นดอกไม้นะครับ แล้วก็มีลายน้ำก็จะมีตัวเลขกำกับอีกนะครับ เป็นตัว 100 นะครับ แต่ขนาดเล็กกว่าครับ เดี๋ยวเรามาดูลายน้ำข้างในกันครับ ตอนนี้มองเห็นลางๆนะครับ เหมือนจะเป็นดอกไม้ อันนี้ครับเพื่อนๆ ลายน้ำนะครับ เราจะเห็นเป็นรูปดอกไม้นะครับ ดอกไม้ประจำชาติเป็นดอกพลัมนะครับ แล้วก็มีตัวเลข 100 อยู่ข้างในนั้นด้วยนะ นี่คือลายน้ำตัวหนังสือนะครับ ถัดมาเป็นตัวหนังสือ มีความหมายว่าความสามัคคีอันยิ่งใหญ่นะครับ เป็นของขงจื้อนะครับ ตามที่สืบค้นนะครับ เป็นอย่างนั้น แล้วก็มาด้านขวามือสุดก็จะเป็นตัวเลขหมวดนะครับ แล้วก็มีภาพหลังเป็นตัวหนังสือภาษาจีนนะครับ ครับและนี่ก็คือด้านหน้าของธนบัตร เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังของธนบัตรเรามาดูที่ภาพใหญ่นี้ก่อน ที่เราเห็นนั้น เป็นลักษณะเป็นสิ่งปลูกสร้างนี้ เขาเรียกว่า อาคารชุงชาน นี่ครับอาคารชุงชาน อาคารชุงชานเป็นอาคารสำคัญในไทเปที่มีความเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์และการเมืองของไต้หวัน อาคารนี้เป็นที่รู้จัก จากการเป็นที่ตั้งการประชุมสภาร่างรัฐธรรมนูญแห่งชาติไต้หวัน ทีนี้ก็มาดูภาพรวมนะครับ ด้านหลังก็จะมีตัวเลขนะครับระบุไว้ 100 นะครับ แล้วก็มีตัวเลข เป็นตัวเล็กๆนะครับ เป็นภาพหลังอยู่เหนืออาคารชุงชานนะครับ แล้วก็มีภาพหลังเป็นรูปดอกไม้ มีตัวหนังสือด้านขวามือล่างสุด ครับและนี่ก็คือธนบัตรของประเทศไต้หวันนะครับ มูลค่า 100 ดอลลาร์หยวน ธนบัตรใบนี้เมื่อเทียบกับของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาเทียบดูขนาดดูสีกันนะครับ อันนี้นะครับคือธนบัตรปัจจุบันของเรานะครับ มาดูกันที่ขนาด นี่นะครับ ถ้าดูเทียบกัน ธนบัตรของเราประเทศไทยจะมีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับ แต่นี้ไปดูในเรื่องของมูลค่าเงินนะครับ ไต้หวันกับไทย เงินของเรา 100 บาทนี่นะครับ ถ้าเปลี่ยนไปเป็นไต้หวัน เราจะได้ 90.54 ดอลลาร์หยวนนะครับของไต้หวัน ถ้าเราเอาเงิน 100 บาทไปแลกเงินไต้หวันนะครับ เราจะได้เงินไต้หวันน้อยกว่าก็คือ 90.54 นั่นหมายถึงว่าค่าเงินของไต้หวันสูงกว่าเรา ครับแล้วนี่ก็คือสิ่งที่นำมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับ